ก่อนเบรกทีมชาติตารางพรีเมียร์ลีกโอ้โหต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างสุดสะเหร่ามากๆคือแบบสกระทู้อ่ะคือ 1 อาร์เซนอลไอ้ปืนใหญ่แม่งขึ้นอยู่หัวตารางพรีเมียร์ลีกและมันได้เขี่ยเอาแบบปลายนิ้วโป้งฝั่งซ้ายเตะพี่ๆลิเวอร์พูลลงมาอันดับ2และต้องบอกว่าโอ้โหช่วงนี้พี่ๆลิเวอร์พูลเขาแพ้มา3นัดติดภายใน7วัน แต่เราอย่าไปสบประมาทเขาขอร้องอย่ามาสบประมาทเขาคือเขายังคงมีความน่ากลัวอยู่เสมอเพราะว่าเขามีตัวดีๆเยอะ แต่ทว่าพี่โหน่งชาชาเขา ไม่ส่งลงไง คือฤดูกาลแรกอะที่ได้แชมป์เนี่ยคือตอนนี้คนเขาเริ่มมองแล้วเฮ้ย หรือว่าฤดูกาลแรกที่ได้แชมป์เนี่ย มันยังเป็นแบบฟอร์มของเจเกนคอปอยู่ที่แบบว่าเจเกนคอปเขายังมีโค้งของการ gegenpressing ทิ้งไว้ให้อยู่อาร์เนอร์สล็อตเลยมาประคองนิดหน่อย ก็เลยใช้ได้ก็คือว่าพูดง่ายๆว่าฤดูกาลแรกที่อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยมาคุมลิเวอร์พูลเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยไม่ได้ใช้แท็กติกของตัวเองแบบ 100% แบบเบ็ดเสร็จ ซึ่งมันยังมีเค้าโครงเจเกนคอปอยู่ฤดูกาลแรกมันเลยเล่นเป็นเกมแบบเหมือนเล่นแบบ pressing เร็วอะไรประมาณนี้บวกกับแท็กติกของอาร์เนอร์สล็อตไปอีกมันจึงทำให้พี่ๆลิเวอร์พูลเข้าวิน ไม่ใช่เข้าวินแบบ ร่องอ่ะแบบร่องอ่ะทำไมไปถึงเข้าวินแบบชนะอ่ะแบบนั้น ซึ่งพอมาฤดูกาลนี้เนี่ย อาร์เนอร์สล็อตเขาก็เหมือนเข้าใจว่าแกน่าจะ กินยาผิดซองเลยประมาทไปหน่อยเลยพยายามจะ ใช้สไตล์ของตัวเองเข้ามาครอบงำหรือเข้ามาแบบ control ลิเวอร์พูลให้มากขึ้นให้มีความเป็นอาร์เนอร์มากขึ้นซึ่ง พอเอาสไตล์ตัวเองมาที่แบบว่าเริ่มเคาะบอลเนี่ยทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ย เริ่มแบบ สไตล์การเล่นของเขาคือเริ่มช้าแล้วเริ่ม control บอลไม่ได้แล้วก็คือว่าพออาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเริ่มเอาแท็กติกตัวเองมาใช้กับลิเวอร์พูลเนี่ยซึ่งนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ย มันมาจากการ gegenpressing ในการ press เร็วในการบีบในการแบบใช้พละกำลังซึ่งพอมาเจอการเล่นบอลเคาะบอลอะไรเงี้ย นักเตะลิเวอร์พูล เหมือนอาการเหมือนปลาน็อกน้ำไอ้เหี้ยแบบนั้นเลย มึงเห็นไหมปลาแบบพอว่าอยู่พอโดนน็อกน้ำแบบ ไอ้เหี้ยแบบนั้น ซึ่งทำให้นักเตะลิเวอร์พูลเหมือนปรับตัวไม่ทันจึงทำให้ ฟอร์ม3นัดล่าสุดเนี่ยเริ่มมีอาการหรือผลข้างเคียงของยาที่อาร์เนอร์สล็อตกำลังหยอดให้ลิเวอร์พูลและถ้าเราลองมองกลับไปที่จ่าฝูงอย่างไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลซึ่งไอ้ปืนใหญ่ต้องบอกว่าตั้งแต่ได้เยเคเลสมาเนี่ยเราต้องบอกว่าการเข้าทำของอาร์เซนอลตอนนี้มันเข้าทำกันแบบ ที่หลายทิศทางมากขนาดแมนซิตี้กู double รถบัสไอสัตว์มาตินเนลลี่แม่งยังยิงเข้าทดเจ็บไอ้เหี้ย คือตัวทำเกมมันเยอะมากมาตินเนลลี่ ทอสซาบุกโยซาก้าเยเคเลสและยังมีพี่ข้าวอีกดีแคนไรท์สัตว์แม่งเติมมายิงอีกซึ่ง ไอ อาร์เซนอลเนี่ยต้องบอกว่าฤดูกาลนี้มันเล่น ต้องบอกว่าแผนการเล่นคือมันเตรียมตัวมาดีมาก ในการที่จะมาทวงจ่าฝูงในฤดูกาลนี้ต้องบอกว่ามันเตรียมตัวมาดีมากและการเสริมตัวมันเนี่ยมาเสริมถูกจุดคือกองหน้ามันไม่มีตัวที่ใช้งานได้มันก็ไปเสริมกองหน้าตัวที่ใช้งานได้มาซึ่งฤดูกาลนี้ อาร์เซนอลน่ากลัวและวกกลับมาดูโค้ชทีมแห่งเกาะอังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ ต้องบอกว่า หลายนัดที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ 5 6 7 นัดที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่ได้จิไอรุจิดอนนารุม่ามาเนี่ยผู้รักษาประตูระดับโลกคนนี้มาเนี่ย ยังไม่แพ้ใครเลยอะ บวกกับไอเด็กยักษ์เออร์ลิงฮาแลนด์สไตรเกอร์เบอร์ 9แม่งดัน top form อีก 9 นัด 12 ประตู 1 แอสซิสต์ บวกกับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเริ่มมีการเรียนรู้แท็กติกใหม่ๆรู้จักการหย่อนเกมรู้จักการถ่วงเวลารู้จัก การตั้งเกมรับรับลึกลึกอะไรประมาณนี้รู้จักการพลิกแพลงเกมมากกว่าเดิม ต่างจากหลายๆฤดูกาลที่ผ่านมาคือนึกอะไรไม่ออกขึงบอลขึงบอลเคาะบอลช่องตอนนี้เป๊ปไม่ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นฤดูกาลนี้สนุกแต่ทั้งหมดที่พูดมาเราก็จะไปประมาททั้งเชลซีทั้งสเปอร์ทั้งพวกคริสตัลพาเลซพวกนิวคาสเซิลหรือรวมไปถึง เพื่อนร่วมเมืองแบบเพื่อนรัก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราก็จะไปประมาทเขาไม่ได้ ซึ่งฤดูกาลนี้เขาได้เสริมกองหน้าแบบที่เขาต้องการมา อย่าง ไอ้เหี้ยมึงชื่ออะไรวะ กองหน้าแมนยูมันชื่ออะไรนะ มาจากไลซิกอะไอ ช่างแม่งเถอะไอ้เหี้ยกูลืมละ เบนจามินเชสโก้ใช่มาเสริมเบนจามินเชสโก้มาจากอาร์เบไลซิกซึ่ง เหมือนนัดล่าสุดยิงไปแล้วนี่ เห็นไหม ประมาทเขาไม่ได้ ต้องบอกว่าแต้มมันไม่ได้มีการห่างกันอะไรแบบขนาดนั้นเป็น10แต้ม15แต้มไม่ใช่ แต้มมันห่างกัน ไม่ถึง10แต้มเลย บางจ่าฝูง16แมนซิตี้13อย่างเงี้ยลิเวอร์พูล15อย่างเงี้ย มันไม่ได้มีความห่างเหินอะไรกันมากมายเลยถ้าเกิดว่าจ่าฝูงพลาดนัด2นัดมีสิทธิ์ เสียตำแหน่ง เพราะฉะนั้นไอ้พวกหัวตารางเนี่ย มันต้องเข้มข้นต้องเน้นทุกนัดต้องเล่นให้ทุกนัดเหมือนนัดชิง พลาดไม่ได้พอพลาดปุ๊บมีสิทธิ์เสียจ่าฝูง และไอ้พวกที่อยู่แบบครึ่งล่างของตารางก็ถ้าไม่อยากตกไป แชมเปี้ยนชิพก็ต้องดีดตัวเองขึ้นมาเพราะฉะนั้นเหลือมันเพิ่งเริ่มต้นเองเหลืออีกตั้งเป็น30นัดเพราะฉะนั้น เรามาดูกันยาวๆว่าใคร จะได้จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกนัดที่38และสุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดเห็นกันว่ายังไงมั่งว่า ฤดูกาลนี้ใครน่ากลัวใครเสริมทัพดีหรือใครฟอร์มดีหรือ ใคร มีแนวโน้มว่าจะเข้าวินเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์กันมาดูได้ผมตอบทุกคอมเมนต์บอกเลยยกเว้นไอ้พวกคนส้นตีน